สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท Kitchen Automobile นะคะ ซึ่งเราเคยนำเสนอไปแล้ว แต่วันนี้นะคะเราไม่ได้มาแนะนำรถทาทานะคะ เราจะมาแนะนำรถภายใต้ยี่ห้อแครี่ค่ะ ซึ่งทางบริษัท Kitchen Automobile เรานะคะจำหน่ายรถอยู่สองแบรนด์ด้วยกันนะคะ ก็คือทาทาและแครี่ ซึ่งแครี่นี้นะคะจะเป็นรถนำเข้าจากประเทศจีนนะคะ จะมีสองรุ่นด้วยกัน ก็คือรุ่นกระบะนะคะ เป็นกระบะบรรทุกค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเอ่อเป็นรถที่ใช้เชื้อเพลิงเบนซินและแก๊ส แอล พี จี ที่ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะคะ สามารถบรรทุกได้หนึ่งตันกระบะพื้นเรียบนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรถตู้ ซึ่งก็จะเป็นรถตู้บรรทุกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าจะมีความทันสมัยอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะตัวรถตู้นะคะออกแบบมาเพื่อประโยชน์ในการใช้งานอย่างแท้จริงนะคะ รถตู้นี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้เชื้อเพลิงเบนซินและก็แก๊ส แอล พี จี หัวฉีดแท้จากโรวาโต้นะคะ ตัวนี้ก็จะติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะคะ ตำแหน่งของแก๊สคือตำแหน่งของถังก๊าซนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของใต้ท้องรถนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในผลิตภัณฑ์แครี่ของเราณเวลานี้นะคะ ก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่บริษัท Kitchen Automobile หรือแครี่บางนาณเวลานี้นะคะ